ธรรมชาติของดวงวิญญาณนั้น นอกจากจะมี ความเป็น พิเศษในตัวมันเองคือความตื่นรู้เบิกบานแล้ว ก็ยังมีความสงบล้ำลึกและมีความปรีชาญาณอยู่ในตัวเอง การที่เราจะ ปลุกจิตใต้สำนึกหรือปลุกพลังแห่งความรู้แจ้งในตัวเราเองนั้น เพียงแค่เรามีเวลาอยู่กับธรรมชาติอยู่กับตัวเอง อยู่กับ ความสงบภายใน เราก็สามารถจะค้นพบสัจธรรมและความเข้าใจชีวิตได้อย่าง ง่ายดาย